สวัสดีครับ พบกับรายการ เรียล รีวิว นะครับ ในคลิปนี้ AdminPong เนี่ยก็จะมารีวิว MSI Modern 15 นะครับ ซึ่งเป็นสเปคใหม่ล่าสุดเลย AMD Ryzen 7000 Series ได้เลยเรื่องของความแรงความลื่นนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ยาวนาน แล้วก็รุ่นนี้เลยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กบางเบา จอใหญ่ สิบห้าจุดหก นิ้ว เน้นทำงานทั่วไป แล้วก็เล่นเกมออนไลน์พอได้ จะมีเรื่องของตัวสเปคฟีเจอร์ ความน่าใช้งานอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวไปชมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับ MSI Modern Series นะครับ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กสายการทำงานนะครับ เหมาะเลยสำหรับนักเรียนนะครับ นักศึกษาหรือว่าคนทำงานออฟฟิศทั่วไปที่ต้องการโน้ตบุ๊กราคาที่ถูกคุ้มย่อมเยา แต่ว่าตอบโจทย์ในการใช้งานที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานทั่วๆไป ดูหนังฟังเพลง จัดการไฟล์ทำงานออฟฟิศเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ ดู Netflix ดู YouTube อะไรก็ว่าไป แล้วก็แบตเตอรี่ยาวนาน ตัวเครื่องเองก็ถือว่าบางเบาพกพาสะดวกนะครับ แน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยอย่างตัว Modern 15 สเปคเนี่ยเป็น AMD Ryzen 7000 Series ทั้งตัว Ryzen ห้า เจ็ดห้าสามศูนย์ ยู แล้วก็ตัว Ryzen เจ็ด เจ็ดเจ็ดสามศูนย์ ยู นะครับ ราคาเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกคุ้มแล้วก็น่าซื้อมากๆ ซึ่งนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาสรุปจุดเด่นให้ฟังกันว่า MSI Modern 15 ตัวนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง จุดเด่นแรกนะครับที่ผมใช้แล้วชอบก็คือเรื่องของดีไซน์นะครับที่ดูสวยงามแล้วก็พรีเมียมดูดีเกินราคาเลย เมื่อมองในมุมของโน้ตบุ๊กราคาประมาณ สองพัน บาท MSI Modern 15 ตัวนี้ก็ถือว่าดูโดดเด่นแล้วก็สวยงามไม่เหมือนใคร ในที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวสเปคนะครับตัวนี้เป็น ซี พี ยู AMD Ryzen 7000 Series นะครับเป็นตัว U Series ที่ทั้งแรงนะครับแล้วก็ร้อนน้อยแบตก็ถือว่ายาวนาน มีตัวเลือกทั้งตัว Ryzen ห้า แล้วก็ Ryzen เจ็ด ทำงานแบบ หก core สิบสอง thread แปด core สิบสอง thread ซึ่งก็ถือว่าแรงลื่นแล้วก็หายห่วงเลยเรื่องของการใช้งานทุกๆด้าน ในที่สามนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวหน้าจอที่เป็นขนาดที่ใหญ่ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว ซึ่งนะครับจอใหญ่แต่ว่าน้ำหนักเบาแค่ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พกพาได้สะดวกแน่นอนหยิบใส่กระเป๋าไปไปมาอันนี้ถือว่าหายห่วงเลย ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของความทนทาน ตัวนี้ได้เรื่องของ military grade ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องของการพกพาไปใช้งานนอกสถานที่เรื่องของการตกกระแทกฝุ่นละออง ความร้อนความชื้น เครื่องรุ่นนี้ทนทานอย่างแน่นอน ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนาน ซึ่งจากการทดสอบนะครับใช้ได้ยาวนานกว่า สิบ ชั่วโมงทีเดียวทำให้เรานะครับไม่ต้องกังวลเรื่องของการที่จะพกพาไปใช้งานข้างนอกทั้งวันนะครับโดยที่เราเนี่ยไม่พกอะแดปเตอร์หรือถ้าใครจะชาร์จผ่านตัว ยู เอส บี พี ดี เครื่องนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของฟังก์ชัน Flip and Share นะครับด้วยการกดปุ่ม เอฟ สอง เพียงปุ่มเดียว เราก็สามารถหมุนหน้าจอเดสก์ท็อปได้แล้ว ซึ่งทำให้เวลาเรา present งานนะครับกางหน้าจอมา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยสำหรับคนที่เอาไว้คุยงานกับเพื่อนประชุมงานกับลูกค้าเป็นต้น สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี Type A นะครับ Type C นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็การเชื่อมต่อแบบไร้สายตัวนี้ก็เป็น Wi-Fi หก อี Bluetooth ห้าจุดสอง อีกด้วย ส่วนนะครับข้อควรรู้ก่อนซื้อของเครื่องนี้นะครับก็จะมีอยู่เล็กน้อยด้วยกัน อย่างแรกเลยขอบเขตสีตัวหน้าจอตัวนี้จะเป็น เอส อาร์ จี บี ระดับ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าใช้งานทั่วไปเนี่ยถือว่าดีเลย แต่ถ้าใช้งานเรื่องของ Creator อันนี้ก็ต้องระวังกันนิดหนึ่ง ถัดมาอีกหนึ่งข้อนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อ ยังมีการติดตั้งพอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ Type A เนี่ยมาให้อยู่ สองช่องด้วยกัน ซึ่งก็ถือว่าอาจจะเป็นพอร์ตที่เหมาะกับการต่อกับเมาส์ไร้สาย หรือว่าปรินเตอร์ทั่วๆไปมากกว่า ซึ่งถ้าให้ดีให้เป็น ยู เอส บี สามจุดสอง ก็จะดีกว่านี้นะครับ สำหรับสเปค MSI Modern 15 ตัวนี้นะครับก็จะมีอยู่ สอง รุ่น สอง สเปค สอง ราคาด้วยกันนะครับ สเปคแรกเลยราคาที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เราจะได้เป็นชิปประมวลผลนะครับ AMD Ryzen ห้า เจ็ดห้าสามศูนย์ ยู ทำงานแบบ หก core สิบสอง thread นะครับ ที่ความเร็ว สองจุดศูนย์ ถึง สี่จุดห้า กิกะเฮิรตซ์ด้วยกัน ได้การ์ดจอ on chip เป็น Radeon เจ็ด แล้วก็ได้แรมนะครับ on board มาขนาด แปด กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ สี่ ส่วนตัว Storage เนี่ยก็จะเป็น เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู เอ็น วี เอ็ม อี พี ซี ไอ อี แบบ Gen สาม ความจุ ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ ส่วนหน้าจอเองนะครับก็จะเป็น Sizing สิบห้าจุดหก นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Panel เป็น ไอ พี เอส เกรดกลางๆ Refresh Rate อยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ แน่นอนว่านะครับมาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด Home เราสามารถใช้งานได้ทันทีเลย การรับประกันเองก็เป็นแบบ สอง ปีนะครับ หนึ่ง ปีแรกเนี่ยเป็นประกันแบบ global อีกด้วย ส่วนอีกสเปคหนึ่งนะครับ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จะมีความต่างกันแค่ตัว ซี พี ยู นะครับ โดยจะเป็น AMD Ryzen เจ็ด เจ็ดเจ็ดสามศูนย์ ยู ทำงานแบบ แปด core สิบหก thread นะครับ ความเร็วก็เท่ากันก็คือ สองจุดศูนย์ ถึง สี่จุดห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ กับราคาส่วนต่างอยู่ที่ สองพัน บาท เพื่อนๆก็สามารถเลือกซื้อกันได้ตามงบได้เลย เพราะว่าความแรงแน่นอน Ryzen เจ็ด ก็แรงกว่า แต่ราคาก็จะสูงกว่าเล็กน้อย ส่วนตัวราคาขายจริงนะครับ เพื่อนๆก็สามารถดูได้ตามหน้าร้านนะครับ บอกเลยว่าซื้อจริงเนี่ยราคาถูกกว่านี้แน่นอน ดีไซน์ตัวเครื่องโดยรวมนะครับของ MSI Modern 15 ตัวนี้ก็ถือว่าให้ความเรียบหรูแล้วก็ดูดีเลย สีสันเนี่ยจะชื่อว่า Classic Black นะครับ ก็จะเป็นลักษณะสีดำด้านตลอดทั้งตัวเครื่องนะครับ โดยตัวเครื่องเองเนี่ยทำมาจากวัสดุเป็นพลาสติกทั้งชิ้นทั้งเครื่องเลย แต่ว่างานประกอบก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วก็สวยงามเป็นอย่างดีนะครับ ฝาหลังเองเนี่ยจะมีโลโก้ MSI แบบใหม่นะครับอยู่ หนึ่ง จุดด้วยกันเป็นแบบมันวาวสีเงินนะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องเองเนี่ยจะมียางรองพิเศษนะครับ มีเรื่องของ hinge เมื่อเรากางหน้าจอออกขึ้นมาเนี่ยก็จะเอียงรับกับมือประมาณนึงเล็กน้อยนะครับ ช่วยในการเรียกว่าในการพิมพ์เรื่องของดูอากาศลมเย็นเข้าไป แล้วก็ลำโพงก็จะ Impact ยิงลงพื้นอีกนิดหนึ่งด้วยกัน ต่อมาด้านในนะครับ เราก็จะเห็นถึงขอบหน้าจอที่บางเฉียบเลยนะครับ ทั้ง สี่ ด้าน ด้านบนเองเนี่ยก็จะเป็นกล้องเว็บแคมแบบ เอช ดี ไมโครโฟนแบบคู่นะครับ เพื่อใช้งานเรื่องของการวิดีโอคอลประชุมออนไลน์ เรียนออนไลน์เป็นต้น หน้าจอเองก็จะเป็นแบบพื้นผิวด้านนะครับ ไม่ค่อยจะสะท้อนแสงเท่าไหร่นัก ด้านล่างลงมาก็จะเป็นโลโก้ เอ็ม เอส ไอ อยู่ หนึ่ง จุดด้วยกัน และจุดเด่นของเขานะครับ รุ่นนี้เลยจะเป็นเรื่องของการที่เราเนี่ยสามารถกางหน้าจอได้แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาทำให้เราเนี่ยสามารถคุยกับเพื่อนได้บนโต๊ะแบบนี้นะแล้วก็โชว์หน้าจอให้เห็นกัน นอกจากนั้นเองเนี่ยยังมีเรื่องของตัวฟีเจอร์นะครับ Flip and Share ด้วยด้วยการกดปุ่ม เอฟ สอง เพียงปุ่มเดียวปุ๊บ หน้าจอเองก็จะ flip มาแล้วทำให้เวลาที่เราคุยงานกับฝั่งตรงข้าม เราก็ไม่ต้องคอยหมุนตัวเครื่องไปไปมามานะครับ ซึ่งถือว่าฟีเจอร์ Flip and Share นี้ก็จะมีอยู่หลายรุ่นของ เอ็ม เอส ไอ ด้วยกัน ถัดมานะครับบริเวณด้านใน palm rest ตัวนี้ก็จะเป็นพื้นผิวนะครับเหมือนกับด้านนอกเลย สัมผัสเองก็ถือว่าให้ความพรีเมียม และก็เรียบร้อยมากๆ คีย์บอร์ดเองเป็นแบบ full size นะครับ มีเรื่องของไฟ แอล อี ดี สีขาว backlight ส่องสว่างขึ้นมา ก็ให้ความสวยงามแล้วก็ช่วยเลยใช้งานในที่แสงน้อยหรือว่าในที่มืดได้นะครับ ด้านขวามือของตัวแป้นคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะเป็น numpad แป้นตัวเลขทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานกดตัวเลขอย่างสะดวกสบายเลยทีเดียว ปุ่มทิศทางเองก็ถือว่ามีขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งนะครับ ถือว่า layout ในการออกแบบดีนะครับ แล้วก็ในการพิมพ์ไปมาเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยถัดลงมาก็จะเป็นเรื่องของตัว touchpad ขนาดใหญ่นะครับ ดีไซน์แบบซ่อนปุ่มคลิกซ้ายขวาไว้ ในการใช้งานจริงๆก็ต้องบอกว่าลื่นไหลแล้วก็แม่นยำ เรียกว่าถ้าใครเนี่ยใช้งานแบบไม่ต้องต่อเมาส์ ผมถือว่าใช้งานได้โอเคนะ ถัดมานะครับก็จะเป็นของตัวสติ๊กเกอร์ไม่ว่าจะเป็นตัว AMD Ryzen เจ็ดพัน Series ตัวนี้ก็จะเป็น Ryzen ห้า นะครับ เจ็ดห้าสามศูนย์ ยู แล้วก็ตัวการ์ดจอเองก็เป็น AMD Radeon แล้วก็มีโลโก้ เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ หนึ่ง จุดด้วยกัน เมื่อเราพับฝานะครับ เราก็จะเห็นถึงตัวขอบตัวเครื่องนะครับที่ค่อนข้างบางเลยทีเดียวนะครับ ความบางอยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้า มิลลิเมตรก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กเพื่อการทำงานที่บางเบารุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้ มีเรื่องของช่องระบายความร้อนเนี่ยซ่อนอยู่ที่ด้านหลังของตัวเครื่องอยู่ หนึ่ง จุดด้วยกันบานพับเองก็ดูแล้วแข็งแรงทนทานเป็นอย่างดีนะครับ เมื่อเราหงายตัวเครื่องมาให้ชมกันเนี่ยก็จะเห็นถึงตัวลำโพงนะครับ สอง วัตต์ สอง ตัวให้เสียงที่ดี ให้เสียงที่ดังประมาณหนึ่งเพียงพอต่อการใช้งานพื้นฐานแน่นอน จะมีเรื่องของตัวช่องดูดลมเข้าไปนะครับบริเวณใต้ตัวเครื่องแบบนี้ ซึ่งดีไซน์ผมว่าเขาดีไซน์ได้สวยงามทีเดียวเลยนะครับ ส่วนอื่นนะครับมาดูเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อรอบๆตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ เริ่มจากด้านนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น Micro เอส ดี card หนึ่ง ช่องนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สอง ช่อง อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นช่องต่อกับตัว อะแดปเตอร์ ดี ซี in นะครับ หกสิบห้า วัตต์ อยู่ หนึ่ง ช่องด้วยกันหัวกลมปกติเลย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี สามจุดสอง Type A หนึ่ง ช่อง ยู เอส บี สามจุดสอง Type C อีก หนึ่ง ช่อง ซึ่งช่องนี้นอกเหนือจากโอนถ่ายข้อมูลแล้วนะครับ ก็จะรองรับการชาร์จไฟกลับเข้าเครื่องผ่านทางตัว Power Delivery อีกด้วย สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวช่องต่อหูฟังและไมค์แบบ สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับแล้วก็มีเรื่องของตัวไฟ indicator แสดงสถานะการทำงานของตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เรียบร้อยดีนะครับ ตัวเครื่องเองเนี่ยตามที่เขาได้เคลมเอาไว้นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัมแต่จากที่ผมเนี่ยชั่งน้ำหนักจริงๆแล้วนะครับ ตัวเครื่องเองเนี่ยจะหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลกรัม แล้วก็เมื่อรวมกับตัวอะแดปเตอร์นะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ สอง กิโลกรัม ส่วนตัวก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่บางเบา แล้วก็พกพาได้สะดวก เมื่อเปิดฝาขึ้นมานะครับ เราก็จะพบกับเมนบอร์ดขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งนะครับ โดยมีการติดตั้งนะครับในส่วนของตัวพัดลมระบายความร้อน หนึ่ง ตัว แล้วก็มีheat pipe พาดผ่านอยู่ด้วยกัน และในส่วนของตัวแรมนะครับ ก็จะเป็นแบบ on board มาเลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะอัปเกรดเพิ่มเติมได้แต่อย่างใด ส่วนตัว storage นะครับก็จะเป็น เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู สองสองแปดศูนย์ ตัวยาว ซึ่งถ้าใครจะอัปเกรดนะครับจาก ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ก็ต้องถอดของเดิมของเก่าออกก่อน ส่วนอื่นก็ถือว่าดีตามมาตรฐานของตัวโน้ตบุ๊กทั่วไปในการใช้งาน ส่วนอื่นนะครับก็ถือว่าดีตามมาตรฐานของโน้ตบุ๊กทั่วไปขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว มาต่อที่ เอ็ม เอส ไอ Pro นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นซอฟต์แวร์ Utility ของเขา เราเนี่ยสามารถจัดการทำงานได้หลายอย่างเลยด้วยกันนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องของตัว User Scenario เราเนี่ยสามารถปรับโหมดการใช้งานได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว High Performance นะครับ Balance Siren หรือว่า Super Battery อันนี้ก็แล้วแต่การใช้งาน อย่างถ้าเราเนี่ยใช้งานหนักๆ หรือว่าเล่นเกมนะครับ เราก็ปรับเป็น High Performance ได้นะครับ และเราเองเนี่ยก็สามารถเลือกที่จะปรับตัว Fan Speed ได้ด้วยว่าจะเป็น Auto หรือเปล่า Advanced หรือไม่นะครับ หรือว่าจะปรับเป็น Color Boost ก็สามารถทำได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการหยิบยืมฟีเจอร์ของตัว gaming มาเลยพัดลมเองก็จะทำงานอยู่เต็มที่เลย ซึ่งไม่ใช้ก็สามารถเปลี่ยนหรือว่าปิดไปได้ อื่นๆนะครับ ก็จะมีเรื่องของตัว Smart Priority ที่จะเป็นโหมดการทำงานต่างๆ ที่เราเนี่ยให้ตัวเครื่องเนี่ยสามารถช่วยในการจัดการได้ว่าเราจะใช้งานนะครับแบบใช้ เอ ไอ ช่วยจัดการไหมนะครับ หรือว่าเราจะใช้งานแบบ Real Time อีกจุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของการที่เราสามารถกด Live Update ก็คือการอัปเดตตัวซอฟต์แวร์ต่างๆของตัวเครื่องเนี่ยได้ง่ายเพียงคลิกเดียวเท่านั้นเอง ทุกๆอย่างก็จะอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วคอยตรวจสอบให้เราด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าตัวเครื่องที่ดีก็ต้องมาพร้อมกับตัวซอฟต์แวร์ที่สามารถ Optimize ได้ดีด้วย เอ็ม เอส ไอ Center Pro ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียว คราวนี้นะครับเราก็มาดูผลทดสอบใช้งานจริงกันดีกว่านะครับ ขอเริ่มจากพวกผล Benchmark ก่อนเลยกันแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คะแนน Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม นะครับ ตัว Multi Core เนี่ยจะอยู่ที่ แปดพันสองร้อยหกสิบห้า คะแนน ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีรอบการใช้งานที่ประมวลผลที่ซับซ้อนได้แน่นอน ก็คือแรงลื่นประมาณตัว U Series ตามปกตินั่นแหละ ต่อมานะครับตัว พี ซี Mark สิบ คะแนนอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบแปด คะแนน ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเช่นเดียวกันตามสเปคของโน้ตบุ๊กยุคใหม่เลย ถัดมานะครับก็จะเป็น ทรี ดี Mark ก็แน่นอนว่าตัวนี้เป็นการ์ดจอ on chip นะครับ คะแนนก็จะแบบอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง คะแนน ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติของโน้ตบุ๊กที่ไม่ใช่การ์ดจอแยก ถัดมานะครับก็จะเป็นความเร็วของตัว เอส เอส ดี ในการอ่านเนี่ยอยู่ที่ สามพั พันสามร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ในการเขียนอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด เมกะไบต์ต่อวินาที ก็ถือว่าเร็วแรงลื่นหายห่วงแล้วเรื่องของการโอนไฟล์ไปมา หรือว่าในการก๊อปไฟล์ไปไปมา แล้วก็สำหรับการทดสอบนะครับ เล่นเกม ผมเนี่ยทดสอบด้วยเกมนะครับ พับ จี Dota ทู แล้วก็ Sim สี่ พับ จี เนี่ยผมปรับ low นะครับ frame rate เฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด frame rate ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ลื่นนะ ต่อมานะครับ Dota ทู เนี่ยกับ Sim สี่ เนี่ยผมปรับสุดเลยนะครับ frame rate เฉลี่ยของ Dota ทู อยู่ที่ สี่สิบหก แล้วก็ของ The Sims สี่ อยู่ที่ สี่สิบสี่ ส่วนตัวก็ถือว่าเราเนี่ยเล่นเกมออนไลน์เนี่ยพอลื่นไหลเลยนะ หรือว่าใครบางคนอาจจะอาจจะเลิกงานแล้วเลิกเรียนแล้วอาจจะเล่นเกมบ้าง ถือว่าโอเคเลย แล้วก็คาดว่าถ้าเป็นสเปคตัว Ryzen เจ็ด ก็น่าจะได้ frame rate ที่ลื่นกว่านี้นะครับสืบเนื่องนะครับจากการทดสอบต่างๆนานาแล้วนะครับ ความร้อนที่เกิดขึ้นในส่วนตัว ซี พี ยู นะครับกับตัวการ์ดจอ on chip ข้างในเนี่ยร้อนที่สุดเลยนะครับจะอยู่ที่ แปดสิบจุดห้า องศาเซลเซียส ซึ่งส่วนตัวก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างเย็นเลย แล้วก็ความร้อนไม่ได้รบกวนการทำงานแต่อย่างใดเลยสำหรับตัวแบตเตอรี่นะครับเราก็ทดสอบนะครับด้วยการเปิดดู YouTube ผ่านทาง Microsoft Edge เชื่อมต่อ Wi-Fi ลดแสงแล้วก็ลดเสียงลงมาเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถใช้งานได้ยาวนานประมาณ สิบ ชั่วโมงครึ่งเลย เรียกว่าเอาไปใช้งานนอกสถานที่ทั้งวันเนี่ยหายห่วงเลย เรื่องของการที่แบตเตอรี่เนี่ยมันเพียงพออยู่แล้วนะครับปิดท้ายนะครับด้วยการทดสอบตัวหน้าจอด้วย Spyder X Elite นะครับค่าขอบเขตสีนะครับ เอส อาร์ จี บี จะอยู่ที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Adobe อาร์ จี บี อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับแล้วก็ตัว พี สาม อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ส่วนตัวก็ถือว่าถ้าใช้ทั่วไปเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน แต่ว่าถ้าใครคาดหวังจะเอาไปทำงานพวก Creator เรื่องของสีสันอันนี้ก็ต้องระวังกันนิดหนึ่งหรือว่าถ้าใครอยากจะใช้งานจริงๆ ผมว่าไปต่อจอแยกที่สีมันตรง เป็นจอของ เอ็ม เอส ไอ ก็ได้ อย่างนี้น่าจะเหมาะสมกว่า สรุปรีวิวนะคะสำหรับ MSI Modern สิบห้า เครื่องนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กเพื่อการทำงานนะครับเหมาะเลยสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่ต้องการโน้ตบุ๊กสักเครื่องหนึ่งเน้นบางเบา พกพาสะดวก เน้นใช้งานเรื่องของตัวงานออฟฟิศดูอินเทอร์เน็ต ดูหนังฟังเพลงซะมากกว่า ซึ่งก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับเพราะว่าแรงลื่นแบตเตอรี่ก็ถือว่ายาวนานทั้งวันหายห่วงนะครับร้อนน้อยด้วย แล้วก็มีความทนทาน ดีไซน์ก็สวยงามดูลงตัวมากๆ แต่อย่างไรก็ตามนะครับมันก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กที่เล่นเกมได้ลื่นหรือว่าทำงานพวก ทรี ดี เป็นต้น พวกนั้นเองต้องมองตัว Gaming Series กันซะมากกว่า เอาเป็นว่าถ้าใครต้องการโน้ตบุ๊ก สิบห้าจุดหก นิ้ว บางเบานะครับ แล้วก็สเปคใหม่ล่าสุดเป็น AMD Ryzen 7000 ผมก็ขอแนะนำเป็น MSI Modern สิบห้า ตัวนี้เลยก็แล้วกัน แต่อะไรก็ตามอย่าลืมนะครับว่าราคาหน้าร้านจะซื้อถูกกว่านี้นะ ไปลองทำการบ้านกันดูก่อนซื้อได้อีกทีหนึ่งก็จากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ กด sub กันด้วย กด Follow กันด้วย ไว้เจอกันใหม่ใน Real Review ตัวต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ